2.5 รุ่น G นะครับคันนี้หลุดจองมาหมาดๆเลยนะครับเป็นเบนซินล้วนนะครับกับ All New Toyota Camry นะครับโฉมปี 2019 จดทะเบียนปี 20 นะครับลูกค้าเคสเก่าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่าน นะครับคันนี้ก็เลยหลุดจองมา 2.5 ตัว G ปลายท่อออกคู่นะครับล้อแม็ก เป็นลายตรงรุ่น 2.5G นะ minor change ใหม่เลยนะครับเป็นล้อขอบ 18 นะครับฐานล้อมีความกว้างมากขึ้นนะครับจากล้อตัว standard เดิมนะครับจากตัว 2.5 ไฮบริดนะกว้างขึ้นเยอะเลยนะครับขนาดล้อเนี่ยเป็น 235 เลยนะครับหน้าสัมผัสเยอะนะภายในเป็นโทนสีดำนะครับคันนี้เป็นรถเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับเครื่องยนต์ 2.5 ตัว G มีแอร์ด้านหลังมี USB 2 พอร์ตนะครับมีหลังคาซันรูฟ แล้วตัวเบาะได้เป็นโทนเบาะสีดำนะครับเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็ตัวโครงสร้างตัวรถนะครับดูช้าๆดูชัดๆสวัสดีครับสวัสดี FC ครับผมวันนี้อยู่ผมเนทอโต้นะครับเสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับขออภัยนะเพราะว่าฝนตก หนักมากเลยนะครับตอนนี้ที่บริษัท แล้ววันนี้ผมเอา 2.5 ตัว G นะครับหลุดจองมาครับมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องการนะครับผมบอกแล้วว่ารุ่นนี้นะครับหายากแล้วก็เป็นที่ต้องการมากๆแล้วเราได้สีดำเข้ามานะครับพอดีลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับผมก็เลยเอามารีวิวซ้ำนะครับกับ Toyota Camry 2.5 รุ่น G นะครับปี 2019 จดทะเบียนปี 20 นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 141,000 กิโลนะครับเป็นรถซีดานสปอร์ต นะครับเป็นซีดานสปอร์ตสีดำนะครับล้อแม็กขอบ 18 ปลายท่อคู่คันนี้ นะครับ All New Toyota Camry นะครับนะเป็นตัว ACV 70 นั่นเองคันนี้เป็น 2.5 รุ่น G นะครับ เป็นที่ต้องการของตลาดมากๆนะครับทะเบียน 1294 คันนี้นะครับรถหลุดจองเข้ามาใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับคันนี้ค่าตัวเท่าเดิมนะครับ859 ถูกสุดในตลาดรุ่น 2.5 รุ่น G นะครับคันนี้สีดำ นะครับการันตีโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับประกันเครื่องเกียร์1ปีนะครับ คันนี้เป็นเบนซินล้วนนะครับตัวกระจังหน้านะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีดำนะจะไม่มีเส้นโครเมียมมาตัดใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นสีดำแบบเรียบๆกลืนๆกันไปเลยคลีนๆนะครับระบบส่องสว่างด้านหน้านะครับไฟหน้าดวงหลักเป็นโปรเจคเตอร์นะครับพร้อม daytime running light แล้วก็ตัวหลอดไส้นั่นเอง นะครับด้านหน้านะครับกันชนฝังเซ็นเซอร์มาให้2จุดนะครับกันชนด้านหลัง4จุด นะครับตัวนี้ก็ได้เป็นล้อขอบ18นะครับได้เป็นล้อขอบ18นะครับรัดด้วยยาง Bridgestone นะครับ Turanza นะครับรัดด้วยยาง Bridgestone Turanza นะครับขอบ18ตัวนี้นะครับ ก็ตัวขนาดออฟเซ็ตของตัวล้อนะครับก็มีการปรับใหม่นะครับล้อมีฐานความกว้างมากขึ้นนะครับเป็น235นะครับ45 R18 นะครับล้อก็จะกว้างขึ้นสปอร์ตขึ้นยึดเกาะถนนดีขึ้น นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นี่สุดๆเลยนะเครื่องยนต์2005ตัวใหม่นะครับขับนุ่มขับแรงนะเป็นเบนซินล้วน นะครับกระจกมองข้างตัวนี้ปรับพับไฟฟ้ามี blind spot มีทุกอย่างให้ครบหมดแล้วนะครับมีไฟเลี้ยวมี blind spot นะครับมือเปิดเป็น Smart Entry นะครับตัวนี้เป็น keyless หมดเลยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับดิสเบรก4ล้อแล้วก็ได้ล้อแม็กลายที่เป็นตรงรุ่น 2.5 รุ่น G เลยนะครับจะเป็นลายนี้ นะจะเป็นลายนี้นะดูสีตัวรถนะครับสีเดิมทั้งคัน นะครับ 2.5 รุ่น G เนี่ยปลายท่อออกคู่เลยนะครับออกซ้ายและขวานะครับ ออกซ้ายและขวานะครับนะดูสีนะใหม่มากนะอันนี้ให้น้องมาเช็ดเมื่อกี้นะครับฝนมันตกนะครับ นะรถก็ต้องบอกว่าเนียนๆกิ๊บๆอย่างนี้เลยนะไฟทับทิมสองฝั่งซ้ายขวาเซ็นเซอร์4จุดนะครับด้านหลัง นะครับคาดหลังตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับการถ้าเสียงดังขออภัยจริงนะดูฝนนะผมบอกแล้วว่าฝนตกแรงมาก นะครับ 2.5 รุ่น G นะเป็นรถป้ายแดงมือเดียว Toyota K Motor แล้วไฟท้ายเป็น LED นะครับสลับกับหลอดไส้นะครับคาดหลังเป็น โลโก้ Camry แบบนี้ นะครับ ด้านท้ายนะครับฝาท้ายก็จะมีตัวค้ำโช้คนะช่วยผ่อนแรงให้เรียบร้อยนะครับตอนเปิดแล้วก็ตอนปิด นะครับ นะค้ำโช้คมันอยู่ในนี้ ค้ำโช้คมันอยู่ใต้ล่าง นะครับมันเป็นตัวช่วยผ่อนแรงนั่นเองนะครับ โครงสร้างตัวรถนะครับรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับรถสวยๆนะครับกระจกเดิมนะโตโยต้านะครับ ท้ายเทยเดิมหมดนะครับเนี่ยดู หัวน็อตไม่มีขยับนะครับตรงนี้นะครับไฟท้ายเดิมนะครับเป็นโกอิโตะ นะครับเนี่ย นะพอดีฝนมันตกนะครับรีวิวแบบเรียวๆนะครับรถสวยๆนะครับกับตัวซีดานสปอร์ตนะครับ ACV 70 คันนี้ 2.5 รุ่น G 2.5 รุ่น G นะครับภายในเป็นสีดำ ภายในเป็นสีดำหมดเลย นะครับเป็นสีดำหมดเลยนะครับมีแอร์หลังเรียบร้อยมีม่านหลังไฟฟ้าม่านข้างนิรภัยมีให้ครบ นะครับ ขอบประตูเนี่ยใหม่กริบ นะครับใหม่กริบเม็ดอาร์คสปอตครบหมดทุกจุดนะครับตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับผมบอกเลยว่าสีเนี่ยสวยจัดคันนี้ นะครับเนี่ยสีเดิมทั้งคันเนี่ยดูดิเห็นรอยคีบไหม แล้วก็เม็ดอาร์คนะคมบล็อกเลย นะครับรถของเราเป็นรถประมูลหน่วยงานนะครับเป็นรถหมดระยะ นะเป็นรถหมดระยะเช่านะครับ3 ปีหมดทุกอย่างนะ เกือบทุกคันเลยนะเพราะว่ารถพวกนี้ประวัติศูนย์ นะครับโครงสร้างตัวรถไม่กระทบนะครับรถวารันตีเข้าศูนย์ตลอดนะทุกระยะนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่ซื้อรถกับบริษัททอโต้หรือซื้อกับผมไปเนี่ยผมบอกเลยว่าสบายใจได้เรื่องประวัติรถเรื่องโครงสร้างตัวรถ นะครับเพราะว่าเราคัดมาอย่างดีนะครับ อาจจะไม่มีรถบ้านนะผมเน้นเลยนะครับเพราะรถส่วนใหญ่เป็นรถประมูลหน่วยงานนะครับ รถพวกนี้เราเอาประวัติศูนย์แล้วก็ดูโครงสร้างทุกอย่างกันเป็นแนนนะครับ รถผลิตปลายปี 19 นะครับจดทะเบียนปี 20 นะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับตัวเบาะนะครับ เป็นแบบนี้เลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ 2.5 รุ่น G นะมาพร้อมหลังคาซันรูฟด้านบน มาพร้อมหลังคาซันรูฟด้านบนนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเบาะคนขับมีด้านหลังเบาะคนนั่งไม่มี นะครับ ตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นลายไม้เข้มๆนะครับพร้อมไฟ ambient light นะครับสีฟ้าเนี่ยเห็นชัดเลยนะสีฟ้าม่วงๆเนี่ย นะครับหน้าจอเป็น touch screen นะครับวิทยุติดรถมาเลยนะครับระบบแอร์เป็น dual zone นะครับแยกอิสระซ้ายขวานะครับถ้าเป็นตัวพรีเมียมเนี่ยแอร์จะเป็น3โซน นะคันนี้แอร์เป็น2โซน ครับ กุญแจครบ2ดอกนะครับโหมดการขับขี่นะครับ Eco Mode Normal Mode โหมด Sport แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold นะครับสำหรับคันนี้เลขไมล์ 141,000 กิโลนะครับกับ Toyota Camry นะครับ 2.5 รุ่น G นะครับพร้อมหลังคาซันรูฟอย่างดีล้อแม็กขอบ 18 นะครับ หลุดจองมาหมาดๆนะหลุดจองมาหมาดๆนะครับใครสนใจคันนี้นะครับรีบติดต่อได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับสวยทุกอนูนะประตูยังใหม่อยู่เลยนะ ตรงประตูยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย นะครับ 859,000 บาทเท่านั้นนะครับ กับ All New Toyota Camry โฉมนี้ นะครับ 859,000 บาทนะครับ ดูนะกระจกออโต้หมด นะครับ นะปุ่ม Push Start เปิดฝาท้ายเปิดฝาถังนะครับ Traction Control นะครับ มี Cruise Control มาให้นะครับล็อกความเร็ว นะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ 2.5 รุ่น G นะครับ มาพร้อมระบบเกียร์ Paddle Shift มาด้วยนะครับ มาพร้อมระบบเกียร์ Paddle Shift นะครับ บวกลบ นะครับ บวกลบ บวกอยู่นี่ ลบอยู่ฝั่งนี้นะครับนะถ้าใครใช้งานคล่องๆใช้เลยนะขับสนุกลุกนั่งสบายแน่นอนนะครับ ระบบหน้าปัดเรือนไมล์เปิดติดทุกดวงไฟติดครบทุกจุดนะครับ 141084 อันนี้คือเลขไมล์ของเขานะครับกับ All New Toyota Camry นะครับ นะ 2.5 รุ่น G นะครับ ราคาดีๆแบบนี้นะ 859,000 บาทนะครับสำหรับใครที่ต้องการตัวรถคันนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ อันนี้เป็นห้องเครื่องของเขานะ 2005 รุ่น G นะครับ แบตเตอรี่อยู่ด้านหน้า ถ้าเป็นไฮบริดแบตย้ายไปอยู่ด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นที่วางอินเวอร์เตอร์ นะครับ นะฝากระโปรงเดิมครบหมด นะครับ แถบฝากระโปรงเป็นสีเขียวนะครับ เลเบลติดครบหมดทุกอย่าง นะครับ เนียนๆแบบนี้ นะครับ รถสวยเดิมบาง นะครับหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับ เป้าหัวโช้คเดิมหมด นะครับ เป้าหัวโช้คเดิมหมดนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ ซ้ายขวาเลย นะครับ นี่หัวกะโหลกนะครบ นะครับ นะสวยปิ๊งสวยปิ๊งนะครับสำหรับ FC ท่านใดสนใจตัว All New Toyota Camry คันนี้นะครับ 2.5 รุ่น G สีดำนะครับ ก็ติดต่อที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ รถสวยรอท่านอยู่นะครับ ที่บริษัททอโต้เลยครับ